ทยาโอลิมปิกระดับชาตินะคะ ได้ดำเนินการมาแล้ว เก้า ครั้งค่ะ สำหรับครั้งที่ สิบ นี้นะคะ ศูนย์ชีววิทยาโอลิมปิก สอวน มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันดังกล่าว ภายใต้ชื่อการแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ สิบ โดยได้รับการอนุมัติจากมูลนิธิ สอวน ให้จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า เมษายน ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก โดยคัดเลือกนักเรียนที่ผ่านการอบรม สอวน ค่าย สอง เพื่อเป็นตัวแทนจากศูนย์ สอวน ส่วนภูมิภาค สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ละ หก คน และศูนย์กรุงเทพมหานคร สิบแปด คน รวมนักเรียนจากที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจาก สิบสาม ศูนย์ จำนวน เก้าสิบ คนค่ะ ซึ่งหลังจากแข่งขันครั้งนี้แล้วนะคะ จะคัดเลือกนักเรียนเข้ารับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง รวมไปถึงเกียรติบัตร เช่นเดียวกับการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาติ จากนั้นมูลนิธิ สอวน จะส่งรายชื่อที่ผ่านเกณฑ์เข้าอบรมกับ สสวท เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาติต่อไปค่ะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งผู้ทรงธงและธงป้ายของทั้ง สิบสาม ศูนย์นะคะ รวมไปถึงคณะกรรมการด้วยนะคะ